เช้าวันหนึ่งในป่าใหญ่ โบโบหมีน้อยกับเพื่อนๆ นั่งคุยกันใต้ต้นไม้ เพื่อนกระรอกกระซิบเสียงเบา โบโบ เราได้ยินมาว่าหลังภูเขามีถ้ำลึกลับที่เต็มไปด้วยผลไม้มหัศจรรย์ โบโบถามด้วยน้ำเสียงดีใจ จริงเหรอ ถ้าเราหาเจอ เราจะแบ่งให้เพื่อนๆทุกตัวในป่าเลย เพื่อนๆตกลงออกเดินทางทันที แต่ก่อนออกไป แม่หมีเตือนว่า โบโบจ๋าอย่าเข้าไปลึกเกินไปในป่านะลูก มันอันตราย โบโบพยักหน้ารับคำ แต่ในใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้น
โบโบกับเพื่อนๆ เดินลัดเลาะเข้าไปในป่าลึก เขาเดินผ่านทุ่งดอกไม้หลากสี ทันใดนั้นก็มีเสียง กรอบ กรับ ดังขึ้นจากพุ่มไม้ กระรอกน้อยเอ่ยเสียงสั่นๆ เสียงอะไรนะหรือว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดในป่า โบโบสูดหายใจลึกๆ แล้วค่อยๆ เดินเข้าไปดู และสิ่งที่พวกเขาพบคือ ลูกนกตัวเล็กตกจากรัง มันร้องจิบจิบขอความช่วยเหลือ โบโบรีบช่วยลูกนกกลับขึ้นรัง แม่ลูกนกบินกลับมาดีใจมาก ส่งเสียงขอบคุณจิบจิบจิบเต็มไปหมด
โบโบและเพื่อนๆ มาถึงทางเข้าถ้ำที่ซ่อนอยู่หลังภูเขา ปากถ้ำปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และมีหินใหญ่ข้างๆ โบโบตาโตเต็มไปด้วยความตื่นเต้นกำลังจะเดินเข้าไป เพื่อนๆยืนมองด้วยสีหน้าลุ้นๆ บางตัวดูตกใจเล็กน้อย บรรยากาศด้านในถ้ำมืดเย็น แต่มีแสงอ่อนๆส่องลอดจากด้านบน
โบโบและเพื่อนๆ เข้าไปในถ้ำด้วยความตื่นเต้น ภายในถ้ำมีแสงอ่อนๆส่องลอดลงมาทำให้เห็นวัตถุบางอย่างที่เงาวับ พวกเขาคิดว่าจะเป็นผลไม้มหัศจรรย์ Apple Star Sparkle แต่เมื่อเข้าไปใกล้ๆ กลับพบว่า ภายในถ้ำเต็มไปด้วยกองขวดแก้วเก่าๆที่มนุษย์ทิ้งไว้ โบโบทำหน้าตกใจ ส่วนเพื่อนๆ ก็ตะลึงไม่ต่างกัน บรรยากาศถ้ำลึกลับ แสงเงาชวนลุ้น มีความรู้สึกทั้งผิดหวังและสงสัย
โบโบกำลังจะเสียใจ แต่ทันใดนั้น เขาสังเกตเห็นถุงผ้าสีขาวซ่อนอยู่หลังหินก้อนใหญ่
โบโบเปิดถุงออกมา และในนั้นเต็มไปด้วยเมล็ดพันธุ์ผลไม้หลากสี เย่ ถึงจะไม่มีผลไม้ แต่เราปลูกมันขึ้นมาเองได้ โบโบกล่าว เพื่อนๆ พากันยิ้มกว้าง และช่วยกันเก็บเมล็ดพันธุ์กลับบ้าน
หลายเดือนต่อมา เมล็ดพันธุ์ที่โบโบปลูกก็เติบโต ป่าใหญ่แห่งนี้เต็มไปด้วยผลไม้หวานฉ่ำมากมาย เพื่อนๆทุกตัวในป่า แบ่งปันผลไม้กันอย่างมีความสุข เสียงหัวเราะดังไปทั่วทั้งป่า